ละหมาด8 20บางคนก็บอก8เป็นซุนนะห์เท่านั้นใครละหมาดเกิน8เป็นบิดอะห์ใช่ไม่ใช่ โอ้ยมามักกะในบิดอะห์กันแหลกลานเลยคันนี้ หะดีษมีไหมเรากลับไปดูก่อนที่ไปด่าเขาอะ คนที่ละหมาดมากกว่า8เขาเอาหะดีษซอฮีฮ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับซอฮาบะห์ว่ามีคนมาถามนบีว่านบีละหมาดกลางคืนอย่างไรนบีว่าศอลาตุลเลลมัสนามัสนาการละหมาดกลางคืนทีละสองทีละสองคำว่าทีละสองทีละสองในภาษาอาหรับแปลว่าเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณมีความสามารถเลย คุณจะละหมาด2พอได้4ได้6ได้8ได้100รอกะได้ นี่คือความหมายทีละสองทีละสองอุลามะเขาเลยยึดว่าทีละสองทีละสองได้หมดคุณจะละหมาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ด้วยเหตุนี้จึงเจอสายรายงานว่าสมัยท่านอุมัรละหมาด20รอกะโอเคมีการบอกว่าดออีฟบ้างไม่ซอเฮียบ้างแต่บางคนก็บอกว่าซอเฮียก็ถกกันไปถกกันมาแต่สลัฟนะครับเขาละหมาดกันในสมัยนั้นนะพี่น้องรู้ไหมว่ามีรายงานชัดเจนเลยว่าละหมาดมากกว่า20ครับ40ก็มี มากกว่านั้นก็มีน้อยกว่านั้นก็มี เอาแล้วบรรดาสลัฟทั้งหลายที่ละหมาดนี่ไม่เอาหะดีษนบีเหรอเอาไหม เอาแล้วคนที่ละหมาด8ล่ะเขาก็มีหะดีษท่านหญิงไอชะห์ที่บอกว่านบีไม่เคยละหมาดแม้แต่ในรอมฎอนและนอกรอมฎอนเกินเท่าไหร่นะครับคือความหมายก็คือ13ใช่ไหมก็คือ8บวกกับวิเตสนะหรือว่า11หรือว่าวิเตส5ก็แล้วแต่ก็คือโดยสรุปแล้วนบีไม่ว่าจะเป็นนอกรอมฎอนอะไรรอมฎอนละหมาดกลางคืนจะเป็นตะเราะเวห์หรือตะฮัจญุดไม่เคยเกิน8หรอกอะ ซอฮีฮ์ไหมซอฮีฮ์กลุ่มนี้ก็บอกว่า8พอ อีกกลุ่มนี้บอกว่าไม่ใช่นบีบอกซอลาตุลเลลมัสนามัสนาละหมาดกลางคืนทีละ2ทีละ2ฉันก็เอาเกิน8ฉันจะเอา20ฉันจะเอา30เรื่องของฉัน ถามว่า2กลุ่มนี้น่ะใครผิด เอาตัดสินให้ผมหน่อย ใครผิด ไม่มี ถูกทั้งคู่ไหม ไม่ได้คำว่าถูกทั้งคู่นี่ห้ามพูดเลยโดนด่า ไอ้นี่มันบอกถูกทั้งคู่ได้หมด คำว่าถูกทั้งคู่หมายความว่าอะไรได้บุญทั้งคู่ในส่วนตรงนี้ แล้วตอนนี้มากล้าประกาศ10อีกเอาไงอ่ะ โอเคครับทัศนะที่ยึดว่า8ผมว่าก็โอเค แต่ถ้าจะละหมาด8ละหมาดเหมือนนบีครับนบีละหมาดยังไง ซอบ้าไปละหมาดกับนบีครับรอกาตหนึ่งอ่ะ ซอบ้านะนบีอ่านบักกะรอครับ บักกะรอกี่ยุส2 ยุสครึ่งประมาณ48หน้า50หน้ารอกาตหนึ่งนะ นึกว่าจะลงนบีไม่ลงครับต่อครับนิซาบางสายรายงานบอกนิซาเลย บางสายรายงานก็อาจจะเรียงเป็นอาลิมรอนก็แล้วแต่เรา จบ ลงไหมไม่ลงครับ1ยุสนะครับนบีต่ออะไรอาลิมรอนอีก3ซูเราะห์นะกี่ยุส3ซูเราะห์นะ5ยุสรอกาเดียว แล้วถามพี่น้องฝ่ายที่เขาบอกว่าละหมาด20ได้นะเขาก็บอกว่านบีละหมาดเยอะ ไม่ได้เพราะนบีละหมาดนานครับ เป็นไปได้ไหมนบีจะละหมาดเกิน8บางครั้งนบีละหมาดแค่2รอกาครับซูโบแล้วเพราะนบีละหมาดยาวมาก อ้าวเขาก็มีหลักฐานของเขาฝ่ายนี้ก็มีหลักฐานของเขาแสดงว่าเราตัดสินตรงนี้ได้ไหมครับ ตัดสินไม่ได้แต่ถ้าถามผมอะผมก็ยึดไปทาง8นั่นแหละ น่าจะได้อาดัตจำนวนที่ท่านนบีไม่เคยละหมาดแต่ถามว่ามากกว่านั้นได้ไหมก็ไม่ได้มีปัญหานี่คือฟิกไง